สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 6-31 มกราคมของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมังกรทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเซ็งกับพฤติกรรมเขามากๆเลยบางครั้งก็อยากเลิกลาไปด้วยซ้ำเพราะคุณรู้สึกค่อนข้างเบื่อหน่ายแต่เพียงแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาเองก็กลับมาทำตัวดีเกิดขึ้นทำตัวเอาใจคุณทำตัวดีทำตัวน่ารักกับคุณเกิดขึ้นมันทำให้คุณรู้สึกว่า ในเมื่อเขาทำตัวดีขึ้นก็ไม่เป็นไรละกันการคบกันก็ต้องมีปัญหาขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แหละคุณก็มีการให้อภัยเขาเกิดขึ้นนะในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะช่วงปัจจุบันเนี่ยคือวันที่ลงคลิป 5 มกราคมเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันนะครับ คุณเองอ่ะพวกนี้จะทำอะไรบางอย่างที่เป็นข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมา แล้วก็จะมีการมีปัญหากันเกิดขึ้น แต่ดีอย่างหนึ่งว่าเขาเองเข้าใจคุณ เขาเองจะค่อนข้างมีคำพูดดีๆ ปลอบใจเข้าใจคุณเกิดขึ้นมันทำให้คุณรู้สึก ก็ดีนะที่เขาเข้าใจเราเนาะไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหในข้อผิดพลาดที่ฉันทำไป ซึ่งคุณก็รู้สึก happy ขึ้นรู้สึกว่ากับคนคนนี้นะก็ฝากผีฝากใครได้ฝากผีฝากไข้ได้เหมือนกันนะมันก็มีมุมมีมุมนี้เกิดขึ้นมา ในตัวคุณด้วยเหมือนกันว่าใน มีมุมหรือ moment เกิดขึ้นมาในมุมที่เขาคุณมองเขาด้วยเหมือนกันต้องบอกอย่างนี้นะครับโทษที เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คุณเองอ่ะก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยก็มีส่วนที่ดีด้วยเหมือนกันเพราะบางหลายๆครั้งหลายครั้งเนี่ยเขาเองก็เข้าข้างคุณเข้าใจคุณในบางครั้งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าคนนี้จะไม่ใช่แต่ว่ามันก็มีโมเมนต์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ก็มีมุมที่ดีนะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวังไว้ทั้งหมดแต่ก็มีโมเมนต์ที่สามารถไปด้วยกันได้แต่ว่า มันก็มีอีกมุมหนึ่งอ่ะที่คุณยังไม่ค่อยพึงพอใจเขาเต็มร้อยนักนะครับนะคุณกำลังชั่งใจอยู่เนาะกำลังประเมินข้อดีข้อเสียของเขาอยู่นะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็อยากไปด้วยกับคุณแหละอยากคบให้ความสัมพันธ์นี้ไประยะยาวแต่เขามองว่าเวลาคบหาดูใจคุณเนี่ยปัญหาเยอะแยะหมดเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยบางครั้งเขาเองก็รู้สึกโมโหหมั่นไส้ในพฤติกรรมข้อเสียของคุณด้วยเหมือนกันแต่เขามองว่าไม่เป็นไรหรอกนะคุณเองก็ยังเหมือนว่ายังเป็นเด็กหรือยังคิดไม่ค่อยได้ฉะนั้นเขาเองก็รู้สึกอยากประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้เรื่อยๆแหละนะเขาจะเป็นเหมือนมองว่าฉันก็จะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้แหละไม่เป็นไรหรอกนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่6ถึง18มกราคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่19ถึง31มกราคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมังกรบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู6ถึง18มกราคมก่อนเนาะช่วงนี้ชาวมังกรเป็นยังไงบ้างเอ่ย6ถึง18มกราคมนะครับช่วงนี้ชาวมังกรเขาเองจะมาทำตัวดีคุณมากขึ้นมีเรื่องอะไรก็มาปรึกษาคุณเรื่องนั้นเรื่องนี้คุณเองก็รู้สึกมีความเป็นห่วงเขาแหละนะครับนะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ไอ้ข้อปรึกษาไอ้คำปรึกษาที่ไอ้ข้อปัญหาของเขาเนี่ย ที่เขามาพูดคุยกับคุณหรือปรึกษาคุณก็มีความเป็นห่วงเขาเกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่าเขาเองอะนะ ไปแป๊บหนึ่งก็สร้างเรื่องอีกแล้วคุณก็มีความรู้สึก หงุดหงิดกับการทำไมเขาต้องสร้างเรื่องสร้างราวเกิดขึ้นมาอีกนะแต่เพียงแต่ว่ามันก็ไม่เป็นอะไรมากหรอกคุณเหมือนคุณได้แต่ความเป็นห่วงเขาเรื่อยๆในนิสัยหรือข้อเสียเขาบางอย่างที่คอยสร้างเรื่องตลอดเวลานะครับนะ แต่ว่าช่วงนี้คุณเองจะมีความเป็นห่วงเขาซะมากกว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เหมือนเขาสร้างเรื่องตลอดเวลา เดี๋ยวเรื่องนั้นมาเรื่องนี้เกิดเรื่องนั้นอะไรเงี้ยมันทำให้คุณค่อนข้างเป็นห่วงเรื่อยๆนะครับเป็นลักษณะนี้ซึ่งเขาเองก็ไม่ยอมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมข้อเสียตรงนี้เขาเท่าไหร่นะแต่คุณมองว่าไม่เป็นไรหรอกนะเป็นข้อเสียของเขาบางอย่างเล็กๆน้อยๆแล้วเขาล่ะ แล้วก็ช่วง 19-31 มกราคมล่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ 19-30 มกราคม ช่วงนี้คุณเองก็จะมีความเป็นห่วงเขาเหมือนเดิมนะไอ้ข้อเสียไอ้มุมมองที่มันว่ามองโลกไม่ขาดของเขาเนี่ยนะครับนะ คุณเองก็ได้แต่ห่วงอยู่ไกลๆว่าหวังว่าเขาจะได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังไว้เนี่ยจะประสบความสำเร็จไอ้สิ่งที่เขาต้องการเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆที่เขา เคยปรึกษาเคยคุยกับคุณเนี่ยนะอย่างหวังว่าเขาจะทำได้ตามนั้นนะครับช่วงนี้คุณจะมองอยู่ห่างมากๆเลย ซึ่งเขาเองอ่ะพอผ่านช่วงนี้ไปเขาไอ้สิ่งที่เขาคาดหวังไว้ก็ทำได้ตามนั้นค่อนข้างทำได้ตามนั้นนะครับซึ่งคุณก็ดีใจด้วยแหละว่าคนที่คุณรักคนที่คุณมีความผูกพันเนี่ยประสบความสำเร็จตามที่เขาต้องการนะครับส่วนระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องปัญหา ชีวิตปากท้องเรื่องทั่วๆไปมากกว่าเรื่องความปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ค่อยมี โมเมนต์อะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับจะเป็นปัญหาเรื่องอื่นซะมากกว่านะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรไปแค่นี้เนาะชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า